กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์บนโซเชียลมีเดียของจีน เป็นคลิปเหตุการณ์ มีหญิงผู้โดยสารรายหนึ่ง นอนเหยียดยาว เล่นโทรศัพท์มือถือ บนรถไฟอย่างไม่สนใจใคร กระทั่งชายหนุ่มรายหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้โดยสารร่วมขบวน และนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของผู้โดยสารหญิงรายดังกล่าว ทนเห็นพฤติกรรมของเธอไม่ไหว เขาตัดสินใจเข้าไปจัดการบางอย่าง โดยเขาได้ตั้งกล้องเอาไว้ ก่อนที่จะเดินเข้าไปหาเธอ จากนั้นก็ถอดเสื้อคลุม แล้วนำไปห่มให้เธอทันทีที่เธอเห็นก็รีบลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ต่อมาสื่อออนไลน์ท้องถิ่นเปิดเผยว่าชายหนุ่มรายดังกล่าวแซ่ห่วง เขาเผยว่าตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรมาก แค่ต้องการให้ผู้หญิงผู้โดยสารคนนั้นหยุดนอน ขณะที่เขาเดินเข้าไป เขาพูดกับเธอว่า คุณป้านอนแบบนี้หนาวไหม งั้นห่มให้นะ ส่วนเธอก็มีท่าทีตกใจ และเอาแต่บอกว่า ไม่ไม่ไม่ ก่อนจะรีบลุกขึ้นมานั่ง ผมไม่ชอบโต้เถียงกับคนอื่นจริงๆ ด้วยวิธีนี้ ผมคิดว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างฉันทมิตร ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมาก ชาวเน็ตหลายคนชื่นชมว่าเขาทั้งฉลาดและมีไหวพริบดี วิธีการแก้ไขปัญหายังค่อนข้างสุภาพ แถมยังมีประสิทธิภาพด้วย เชื่อว่าเขาน่าจะถูกเลี้ยงดูและได้รับการอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดี ขณะเดียวกัน ชาวเน็ตบางคนก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปแซวว่าเหมือนกับฉากในซีรีส์โรแมนติก หนุ่มหน้าใสกับหญิงไร้มารยาทคุณจะทำอย่างไรหากคุณป้าตกหลุมคุณขึ้นมา และฉันสังเกตว่าเธอจ้องไปที่ใบหน้าของคุณด้วย กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในขณะนี้ ภายหลังจากเว็บไซต์ต่างประเทศ รายงานอุบัติเหตุ กลายเป็นไวรัลไต้หวัน เมื่อภาพรถบรรทุก ชนท้ายโรลส์รอยซ์โกลด์ราคา สามสิบสอง ล้านบาท บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่ง ในเมืองไทหนาน ไต้หวัน จนท้ายยุบไปเกือบครึ่งคัน หรือเจ้าของรถโรลส์รอยซ์เป็นมหาเศรษฐีของไต้หวัน โดยแซ่เฉิน อายุ ยี่สิบหก ปี กำลังขับรถบรรทุกโดยสาร มุ่งหน้าไปทางใต้ บนทางหลวงของแผ่นดินหมายเลขหนึ่ง จู่ๆได้เปลี่ยนเลนกระทันหัน ส่งผลให้รถโรลส์รอยซ์สีขาว จำเป็นต้องเหยียบเบรก และถูกรถบรรทุกที่ขับตามมา โดยไม่รักษาระยะห่างที่ปลอดภัย ชนท้ายจนบุบไปครึ่งคัน อย่างไรก็ตาม ในตอนแรกที่ภาพดังกล่าว ถูกเผยแพร่บนโลกโซเชียล ทำให้มีชาวเน็ตหลายเสียง บอกว่าผู้ขับรถโรลส์รอยซ์ดูเหมือนจะเป็นหลินมิงเซี่ยว เศรษฐีของไต้หวัน ซึ่งทำให้อุบัติเหตุครั้งนี้ ยิ่งกลายเป็นกระแสไวรัล ต่อมาทางบริษัทของหลินมิงเซี่ยว ได้ออกมายืนยันว่าในภาพนั้นไม่ใช่หลินมิงเซี่ยว และขอให้โซเชียลหยุดเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ นอกจากนั้นทางด้านเจ้าของอู่ซ่อมรถเผยว่ารถโรลส์รอยซ์โกลสราคาเริ่มต้นที่ สามสิบสอง ล้านบาท มีรอยบุบจากการชนท้ายรถ พังยับเยิน เมื่อพิจารณาจากภาพถ่าย คาดว่าค่าซ่อมรถอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท และไม่น่าจะเป็นไปได้ที่รถบรรทุกขนาดใหญ่จะมีประกันภัยรับผิดชอบส่วนเกิน เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในขณะนี้ ภายหลังจากสามเน็ตไอดอลจากรายการนางฟ้าล่าผี นำทีมโดยน้ำหอม ออกัส และเมอรี่ ตัดสินใจลองของเข้าพิธีนั่งสมาธิกับอาจารย์ใหญ่ที่วัดป่าศรีวิไล จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีของสายมู โดยเฉพาะศิลปินดาราชื่อดังหลายคน เคยเข้าพิธีมูเตลูมาแล้ว งานนี้ทำเอาหนึ่งเน็ตไอดอลสาวน้ำหอม นางฟ้าล่าผี เจอดีจนขี้แตกกลางป่าช้า วิ่งหนีออกมาแทบไม่ทัน เจ้าตัวได้เปิดเผยว่า ต้องบอกว่าการมานั่งสมาธิกับอาจารย์ใหญ่ในป่าช้าครั้งนี้ พวกเราไม่ได้มาทำรายการล่าผี แต่พวกเรามามูเตลู ได้รับการชักชวนจากพี่ๆ ในวงการหลายคน บอกว่าหากมานั่งสมาธิกับอาจารย์ใหญ่ กลับไปจะปัง งานจะไหลมาเทมา พวกเราก็ลองทำดู ซึ่งต้องบอกว่ามันน่ากลัวมาก เพราะเราต้องนั่งสมาธิ ซึ่งมันเป็นลักษณะโกดังเก็บศพ มีศพอาจารย์ใหญ่จริงๆ และต้องนั่งคนเดียวกลางป่าช้า โดยเราเข้าไปนั่งประมาณสองทุ่ม และจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปรับตอนสี่ทุ่ม ระหว่างที่นั่งสมาธิ เราจะได้ยินเสียงต่างๆ เคาะโลงศพบ้าง เสียงคนเดินรอบๆ เสียงพูดกับเราก็มี และจุดที่ทำให้หอมทนไม่ไหว เพราะมันน่ากลัวมาก จนเราปวดท้อง คือปวดขี้นั่นแหละ จนขี้จะแตกอยู่แล้ว จึงตัดสินใจวิ่งออกมา แล้วขี้ข้างป่า ซึ่งบรรยากาศมันมืดมาก หอมไม่กล้าที่จะไปไหน จึงนั่งอยู่ตรงนั้น กลัวผีก็กลัว ปวดขี้ก็ปวด จนมีคนมารับ นอกจากนั้นพอเล่าเรื่องนี้ให้พระฟัง ท่านบอกว่าประตูทวารของเราเปิด ยิ่งกลัวก็ยิ่งทำให้ประตูทวารเปิด จึงมีอาการแบบนี้ ซึ่งเป็นข้อดี จากนี้ต่อไปสิ่งที่เรามาขอพรจะสำเร็จ ส่วนด้านเน็ตไอดอลสายล่าผีอีกสองคน ออกัส เมอรี่ เล่าเหตุการณ์ขณะนั่งสมาธิกับอาจารย์ใหญ่ ซึ่งเรื่องราวก็จะคล้ายๆกัน ซึ่งทำให้เจ้าตัวถึงกับหลอนขนหัวลุกเช่นกัน แต่ไม่ถึงกับขี้แตกแต่อย่างใด อีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในขณะนี้ หลังจากมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ภาพ และระบุข้อความไว้ว่า ตำแหน่งมันอยู่ไม่นานหรอกครับ แฮชแท็ก สงสารแฟน แฮชแท็ก อยู่ให้คนรัก จากก็ต้องให้คนจำ แฮชแท็ก แชร์ไปครับ พร้อมเผยภาพของแชทกลุ่มของครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ในกลุ่มด้วย ซึ่งทางผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นได้ส่งข้อความเข้ามาในกลุ่มตำหนิการกระทำของครูรายหนึ่ง ซึ่งเป็นแฟนสาวของเจ้าของโพสต์ เหตุเพราะไปนั่งเก้าอี้ของผู้อำนวยการโรงเรียน โดยผอ.ได้ระบุในแชทว่า วันนี้ผอ.มีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการแสดงออกถึงความไม่เหมาะสม คือครูนั่งเก้าอี้ของผอ.ซึ่งเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง ไม่ใช่ว่าผอ.ไม่เห็น ไม่ใช่ว่าผอ.ไม่รู้ สมัยผอ.เป็นครูก็ไม่เคยนั่งเก้าอี้ของผู้บริหาร เพราะผอ.เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่บังอาจไปเทียบบารมีของผู้บริหารค่ะ โดยทางด้านครูสาวก็ตอบกลับว่ากราบขออภัยอย่างสูงค่ะ ครั้งหน้าหนูจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะ ทางผอ.ก็ตอบกลับว่ารู้สึกเสียใจมาก ไม่เคยมีครูท่านใด มานั่งเก้าอี้ผอ.นอกจากนี้ผอ.ได้แท็กครูรายหนึ่งพร้อมสั่งการว่าวันจันทร์ไปซื้อเก้าอี้ให้ผอ.ด้วยค่ะโดยครูสาวได้ขอโทษผอ.ซ้ำๆทางผอ.ตอบกลับว่าเสียใจจนแขนขาอ่อนแรงคิดไม่ถึงจริงๆทั้งนี้ทางด้านครูสาวตอบกลับว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆและเขียนขอโทษว่าได้กระทำการที่ไม่สมควรโดยการนั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการขอโทษจากใจและแสดงความรับผิดชอบด้วยการซื้อเก้าอี้ตัวใหม่แทนโดยผอ.ตอบกับครูสาวคนดังกล่าวว่าไม่เป็นไรทางโรงเรียนจะซื้อเองค่ะหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเกิดเป็นไวรัลวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก จากกรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ซึ่งเป็นแฟนของครูท่านหนึ่งโดยโพสต์ข้อความว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานหรอกครับพร้อมกับเปิดแชทกลุ่มของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีผู้อำนวยการโรงเรียนตำหนิการกระทำของครูสาวผู้ใต้บังคับบัญชาหลังนั่งเก้าอี้ประจำตำแหน่งว่าไม่เหมาะสมเสียใจจนแขนขาอ่อนแรงและสั่งให้ไปซื้อเก้าอี้ตัวใหม่มาทดแทนจนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ต่อมาทางด้านครูสาวที่นั่งเก้าอี้ผอ.ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าขอชี้แจงค่ะเก้าอี้ที่หนูได้นั่งจนเป็นประเด็นคือเก้าอี้ที่อยู่ในห้องประกันคุณภาพการศึกษาห้องนี้มีไว้ประชุมหรือต้อนรับแขกที่มาติดต่อราชการค่ะจะมีเก้าอี้ดำเป็นประธานค่ะที่ได้ไปนั่งเพราะเป็นคนคอยอำนวยความสะดวกเปิด วี ที อาร์ ให้คณะครูที่ฉายออกทีวีค่ะแล้วทีวีอยู่ด้านหน้าค่ะหนูไม่ได้นั่งเก้าอี้ส่วนตัวของท่านผอ.ในห้องท่านผอ.ค่ะเก้าอี้ตัวสีดำนี้ค่ะพอถึงเวลานัดหมายที่จะประเมินเงินเดือนผอ.ก็เดินเข้ามาค่ะหนูก็รีบลุกและยกเก้าอี้ไปให้ท่านนั่งท่านก็บอกว่าไม่นั่งค่ะภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไปมีคนเข้ามาแชร์โพสต์เป็นจำนวนมากแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบางก็บอกว่าสังคมควรรับรู้ครับจะได้เห็นว่ามีการแบ่งชนชั้นวรรณะมานานแล้วเก้าอี้วิเศษมั้งนั่งแล้วหายตัวได้ตัดภาพมาที่ผอ.แถวบ้านเอาน้ำใส่แก้วมาเสิร์ฟผู้ปกครองและครูดิฉันก็นั่งทุกวันค่ะตรงเก้าอี้ห้องประชุมมันคือเก้าอี้หลวงไม่ใช่ของส่วนตัวอีกอย่างผอ.ไม่นั่งเองช่วยไม่ได้ค่ะแบบนี้กระทรวงศึกษาธิการมีคำตอบให้ประชาชนหรือยังคะรอฟังค่ะ กำลังเป็นกระแสพูดถึงในขณะนี้หลังจากชาวเน็ตคนหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวของเขาลงบนโลกออนไลน์พร้อมระบุไว้ว่าเขากำลังจะจัดงานแต่งงานจู่ๆพ่อของเขาที่ไม่ได้เจอกันนานหลายปีก็โผล่มาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพอมอบเช็คเงินสดให้มูลค่าหนึ่งล้านให้เขาเป็นของขวัญวันแต่งงานเพื่อเอาไปซื้อบ้านเป็นเรือนหอแต่ปรากฏว่าลูกชายกลับคืนเช็คให้พ่อทั้งบอกว่าผมไม่อยากได้ทำเอาว่าที่ภรรยาของเธอโกรธมากๆเมื่อรู้เรื่องนี้โดยเจ้าของโพสต์เล่าเพิ่มเติมว่าพ่อแม่ของเขาแยกทางกันตั้งแต่เขาเรียนมัธยมต้นพ่อก่อเรื่องมากมายทำร้ายจิตใจแม่นอกใจ จนในที่สุดแม่ก็ทนไม่ไหวและหย่าร้างกัน ปล่อยให้แม่เลี้ยงเขาและน้องชายมาตามลำพังตลอด ยี่สิบ ปี แต่มาช่วงหลังๆ พ่อของเขากลับมาอยากเจอลูกๆ อยากกลับมาทำหน้าที่พ่อที่ไม่เคยทำมาตลอด ยี่สิบ ปี โดยเจ้าของโพสต์บอกว่าผมเกลียดเขาจริงๆ พ่อทำร้ายครอบครัวนี้ด้วยมือของพ่อเอง นอกจากนั้นเจ้าของโพสต์ยังยอมรับว่า รู้ว่าลึกๆในใจของพ่อรักลูกมาก แต่พ่อก็ชอบนอกใจ เลิกนิสัยนี้ไม่ได้ เขาหลงผู้หญิงสวยๆทุกคนที่เข้ามา ทำให้เขาไม่สามารถให้อภัยพ่อได้เลย สาเหตุที่เขาเลือกที่จะไม่รับเงินล้านจากพ่อ จริงๆแล้วความคิดของผมยังเด็กมาก ผมเจ้าคิดเจ้าแค้น แค่อยากให้เขาถูกฝังในโลงศพ ไปพร้อมกับความรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต โดยชาวเน็ตหลายคนก็บอกว่าเขาควรจะรับเงินไว้ เราสามารถแยกแยะความผิด ความโกรธแค้น กับผลประโยชน์ได้ ขณะที่บางคนก็บอกว่าเข้าใจความรู้สึกของผู้โพสต์ดี และถ้าเป็นเราคงทำแบบผู้โพสต์เหมือนกัน กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในขณะนี้ โดยคนขับรถที่ไม่ได้ระบุชื่อ ได้โพสต์เรื่องราวลงบนโลกออนไลน์ โดยกล่าวไว้ว่าเขาเพิ่งรับผู้โดยสารชาวไทย กลุ่มเล็กๆ ซึ่งล้วนเป็นผู้หญิงขี้เล่นทั้งกลุ่ม พวกเธอขี้เล่นและถามผมว่ามีแฟนหรือยัง ผมคิดว่าพวกเขากำลังเล่นเกม จริงหรือกล้า แต่ผมก็ไม่แน่ใจนัก เพราะทุกคนพูดภาษาไทยกันตลอด เมื่อผมขับรถไปถึงที่หมาย หญิงคนหนึ่งในกลุ่ม ก็มอบกางเกงในให้ผม และพวกเธอก็รีบลงจากรถผมไป ด้วยความตื่นเต้น เธอบอกผมว่า สุดหล่อ ฉันขอมอบอันนี้ให้นะ รับไปสิ เก็บมันไว้เป็นของขวัญนะ แล้วเธอก็หัวเราะ โดยคนขับรถดังกล่าว ได้ลงรูปกางเกงในลูกไม้สีดำ ไว้เป็นหลักฐาน พร้อมกับแนบสลิป การใช้บริการ ที่ระบุชื่อเป็นภาษาไทย อย่างชัดเจนว่า เพนพิชา แต่เซ็นเซอร์นามสกุลออกไป เพื่อความเป็นส่วนตัว พอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตพบว่าประสบการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเรื่องขบขัน แต่หลายคนก็ยังรู้สึกว่าเป็นคอนเทนต์ และบางคนก็คิดถึงเรื่องไสยศาสตร์ บางก็บอกว่าขายมันบนโลกออนไลน์สิ คุณสามารถทำเงินได้มากมาย ถ้าเธอเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ คุณอันตรายเหมือนกันนะ ระวังเป็นมนต์ดำ ฉันรับประกันได้เลยว่า พวกเธอไม่ใช่ผู้หญิงไทย แต่เป็นผู้ชาย ผู้หญิงไทยคงไม่กล้าทำแบบนี้ เจอแบบนี้ก็งงเหมือนกัน ไปไม่ถูกเลยนะ โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นคอนเทนต์มากกว่า ถ้าเป็นเรื่องจริงคงไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นหรอก ไม่น่าเชื่อว่าจะกล้าถอดให้เลย